สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame นะพี่น้อง เมื่อวานยามแลงบ่ได้ลงคลิปเนาะ กะขับรถมากะจักสิถ่ายหยังพี่น้อง มาฮอดสะหวันนะเขตเนาะ ยามแลง มื้อนี้ก็วันที่ 6 นะครับ เพราะเมื่อวานน่ะก็ขับรถมาจากปากซันนะครับ ฮอดเซโนเที่ยงเคิ่งนะครับ มากินข้าวเนาะ ออกจากพุ้น 7 โมงเกือบ 40 ออกจากปากซันนะครับ พอมาพักอยู่ปากซันคืนหนึ่งเนาะ แล้วก็ขี่รถมาฮอดเซโน มาแวะกินข้าวร้านเจ๊ขาวเนาะ กินข้าวแล้วก็เข้ามานอนในสะหวันนะเขตนะครับ มาบ้านพี่น้อง บ้านพี่น้อง พี่น้องป้ากับลุงเพิ่นเนาะ อยู่ในสะหวันนี่แหละ อยู่แถวแถวลาวเจริญนะครับ แคมของเนาะ แต่ว่าผมมานอนอยู่หอหมู่นะครับ แล้วก็มาซักผ้าพี่น้อง มาซักผ้าแล้วทีนี้มาซักผ้า อุ้ย มาซักผ้าอยู่หอหมู่เนาะ เดี๋ยว <coughs> มื้อนี้ครับ สิออกไปเล่นกับคำศรีอยู่เซโนนะครับ สิไปหาบ่าวสุข เพิ่นนอนอยู่เฮือนพี่น้องป้ากับลุงพู้นล่ะ แต่ว่าผมบ่ได้ไปนอนพู้นเนาะ ผมนอนอยู่หอหมู่ พอมาซักผ้านำนะครับ ซักผ้า 25,000 กีบครับพี่น้อง ตู้หยอด บ้านเฮาก็สิแม่นตู้หยอดเหรียญล่ะ อยู่นี่ก็เป็นตู้สอดใบเนาะ เพิ่นบ่ คนลาวเพิ่นบ่มีเหรียญใช้เด้ 25,000 กีบก็สิประมาณ 30 กว่าบาท เกือบ 40 ล่ะครับพี่น้อง ผ้าก็สิแม่นหลายกิโลอยู่ ผมซักเนาะ ปะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปตลาดสะหวันนะเขตครับ เป็นตลาดอิหยังเกาะ ตลาดเช้าอะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปย่างตลาดเช้าเบิ่งบรรยากาศ หาซื้อของกินนะครับ ไปเฮ็ดอยู่เฮือนบ่าวคำศรีเนาะ ไปเบิ่งกันว่าสิได้หยังพี่น้อง ผมก็บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังคือกันนะครับ แต่ว่าสิไปย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศตลาดเช้านะครับ ไปเบิ่งของอาหารพื้นบ้านของลาวเนาะ ไป ระหว่างทางไปตลาดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือในสะหวันนะเขตครับพี่น้อง หรือว่านครไกสอนนะครับ เป็นชื่อนคร เป็นชื่อท่านผู้นำเพิ่นนะครับ ถนนในนคร ในเมืองสะหวันนะเขตนะครับ ก็จะดีเป็นพิเศษนะครับพี่น้อง สะอาดตานะครับ ก็ดีกว่าเกือบทุกๆแขวงนะครับ ยกเว้นเวียงจันทน์นะครับ เวียงจันทน์ก็เป็นแขวง ก็เป็นเมืองหลวงนะครับพี่น้อง แต่ว่าให้ผมมัก ผมก็มักสะหวันนะเขตนะครับ เพราะว่า รถมันบ่ติดนะครับ ผมบ่ค่อยมักรถติดวุ่นวายแล้วก็คนหลายเนาะ สะหวันนะเขตนี่ก็คือ ถนนดี แล้วก็บ่มีรถบ่หลายนะครับ กำลังสิไปตลาดครับพี่น้อง ตอนนี้ 7:50แล้วครับ คนกำลังสิเข้าเวียกนะครับพี่น้อง เด็กน้อยกำลังสิเข้าโรงเรียนนะครับ รถก็สิหลายแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่าอันนี้มันเส้นนอกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเส้นในกันครับ ทางไปตลาดเนาะ เดี๋ยวก็สิฮอดวงเวียนไดโนเสาร์แล้วครับ ฮอดวงเวียนไดโนเสาร์แล้ว ตรงไปทางออกที่ 2นะครับ ต่อหน้าเฮานี่ บ่แม่นข้างนี่เด้อครับ ต่อหน้าเฮาก็สิไปสะพานมิตรภาพนะครับ นี่ครับ ออกไปนี่เป็นสะพานมิตรภาพนะครับ แต่ว่าไปทางนี้ไปตลาดครับพี่น้อง แล้วก็ไปแคมป์ของก็ได้นะครับ เส้นนี้ ไปแคมป์ของ ไปไนท์มาร์เก็ตเพิ่นก็คือลาวเจริญนะครับ ตลาดกลางคืนเพิ่นนะครับ ตลาดนั่งกิน แล้วก็อาหารกลางคืนนะครับ ไนท์มาร์เก็ตเพิ่นก็คือลาวเจริญนะครับ แล้วก็ไปตลาดเช้าก็เส้นนี้คือกันครับพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่ตลาดครับพี่น้อง บรรยากาศสดใส แดดเปรี้ยงๆเลยครับ แต่ว่าคืนผมแบบว่าอากาศหนาวเด้พี่น้อง เมื่อคืนอากาศเย็นๆเนาะ ปะ ใกล้ฮอดแล้วครับพี่น้อง วงเวียนกวางครับ ตลาดเช้าสะหวันนะเขต ขี่ตรงมาเรื่อยๆครับ คึกคื้นขนาดเด้พี่น้อง <coughs> เบิ่งพ่อใหญ่ห่านี่แหม โอ้ย จอดรถนะครับพี่น้อง ก็สิย่างเข้ามาในตลาดเนาะ ลมอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าแดดจ้าเลย อยากกินหยังวะ ซื้อไปเฮ็ดเนาะ ว่าสิซื้อจีหล่อเมียล่ะครับพี่น้องจีหล่ออยู่ข้างทางแต่ว่าย้านมัน เบิดนะครับ ย้านมันเบิดยามก่อนนะแต่ว่า คันมีก็สิเอานะครับอยู่ตอนนี้ไปคั่ว ถ้ามีก็อยากได้เมือครับพี่น้อง จีหล่อเนาะย่างเข้าไปข้างใน
มันสิเบิดแต่ยังน้อยเดียว ยังแต่กี้
พ่อส้มผักแนวมักอีกแล้วคุณครับ ปิ้งปลาครับ ส้มผัก
เดี๋ยวนี้สิเด้อ เออนางหยังนางหยังเราหูจักบ่เออบ่ ขายสมพัก
ส้มผักหยังนี่แม่
สมพักกุ้มใหม่
อ๋อ
สมพักกุ้มตัวนั้น
ผักไก่แยงนะพี่น้อง เทือกอฮอ ข้าวหมิ่นใหญ่วะนะ ข้าวใหม่นะ ตลาดเช้าครับ บักถั่วปีเพราะว่าก็กินตำบักถั่วปีครับ
เออนี่แหละ
บ่อยากให้มันยังเลย
ซื้อบักซีดาบักซีดามันเป็นใจแดงๆอะพี่น้อง ปลากดยังเป็นๆอยู่
สีดาสีดา
<laughs>
ไม่ให้นี่นะก็อ่อนแบบหนังงัว
อันนั้นมันเด้
อันนี้มันโลหนึ่ง30
โลละ30หนังงัวพี่น้อง
25ก็ได้บ่เป็น50นี่
เฮ้ยพักนะเฮ้ยลูกก็ได้
ข้างนี้เป็นปลาครับพี่น้องปลายังสดๆอยู่ปลาโจก
ฮะแม่
ไข่ไก่บ้านข้าวเมาครับพี่น้องโทษด้วยพี่น้องเพราะว่ามือผมกดผิด ซูมออกซูมเข้าอยู่ที่รอขายหน้าเดมไหม
ลูก250,000
ขายเป็นโล่วะ
โดยอยากได้เป็นกำก็เอาสองสามกำก็ขาย
กุ้งกับนี่พี่น้องมันขายเป็นโล่อันนี้เฮ็ดละบ่เนี่ย
ฮะ
อันนี้เฮ็ดแล้วติ
คั่วเรียบร้อยขี่ข้อเอาออกเรียบร้อย
ซ้ำกันบ่
ทำกันราคาเดียว
เดี๋ยวยางกลับมาเบิ่งใหม่แม่ครับโลละ250,000ก็ประมาณ400ครับพี่น้องโลละ400
70,000นะมั้ง
อันนี้ซีนสวรรค์ครับที่เราขายแน่แต่เนาะโล250,000เหรอโลละ250,000ขีดหนึ่ง25,000 ส้มผักกาด ส้มผักกาดน้อยกาดใหญ่ครับ ทางที่จะเป็นของแบบ ของบ้านๆเด้พี่น้อง ข้างในอะเป็นของขาย แบบขายตลาดสดนะ ทางที่แบบเป็นแบกะดินนะครับ
ต้องพาเนี่ยต้องพาก็พาพา เลือกเอาเองค่ะเลือกเอาเอง ค่ะเดี๋ยวคอยสิเปลี่ยนให้ดอกมายา เอาลามนี้บ่เอาบ่
มีจิหล่อข้อยอยากเลือกจิหล่อเด้บาดนี้ มีแต่ส้มผักกาดเนาะพี่น้องบ่มีส้มผักเสี้ยน หัวหอยกบ
มีหลาย
เอาถุงเท่าใด เอาสองถุง ได้ส้มผักครับพี่น้อง อุ้ยมีเฒ่านำ เฒ่าพี่น้อง เฒ่าใส่หัวหอยนะ ผมกินบ่เป็นหรอกแบบว่าเคยกิน ลองกินแล้วมัน กินบ่เป็นครับ หน่อไม้ยามนี้หายากเด้อพี่น้อง มันแซง
บ่มีโทรศัพท์อีสานโทรมาหาเราเราว่าเราบ่เอาเราว่า
แม่อีกไทยแลนด์เข้าไม่ เจ้าสองเรา เจ้าสามจะเข้าไม่เข้าไม่เจ้าใหม่
ปลาส้ม
เอาก็มานอน ไปซื้อนะครับพี่โลทิพย์แล้วแม่วาน อันนี้โล30 ขายแล้วเขาจะขายแล้วโอ้แม่จะกินมาต่อเขาให้ชามาชิมขาย อันนี้ยังบ่พอ
ข้าวปุ้นครับพี่น้อง ผมว่าสิซื้อหยังวะ ซื้อปิ้งปลา
กาดกะลำเนื้อสาวพันมาเออที่พันสาวมากาดซ้อม
ที่รอมื้อเช้าจั่งสิมาซื้อครับ เพราะว่ามื้อเช้าสิลงไปปากเซเนาะ ซื้อโลหนึ่ง250,000 สิซื้อแบบแพ็คลงไปเลยนะ ข้างในนี่ก็เป็นตลาดสดเด้อพี่น้อง โอ้ บักพริกเป็นตาสะออนแฮง บักพริกหลายแฮงครับช่วง ว่างหั้นนี่บักพริกแพงแพง ป๊าด ผัก เป็นตลาดใหญ่ในสวรรค์เลยเนาะ สิไปหาย่างเบิ่งของกินครับพี่น้อง ของกินเช้าง่ายๆ เนาะ ทางพุ้นก็เป็นของกิน พวกปิ้งพวกหยัง แต่ว่าผมสิไปซื้อปิ้งปลาอยู่ครับ
ย่านแม่มันฮ้อน
หมูเนื้อฝั่งนี้ครับ ฝั่งทางนู้นเป็นของกิน ตลาดสะหวันนะเขตครับ ทางนี้ก็จะเป็นเฝอเป็นข้าวปุ้นนะครับพี่น้อง เฝอในตลาดเลยเนาะ เอาจี่หล่อครับ2 ขีด ขีดซะหาเนาะ
แม่นละ
เบิ่งว่ามันสิได้หลายบ่พี่น้อง
5,000เอาจะขีด
สอง 50,000ประมาณ70 บาท เอ้ย80 บาท 80 บาทนะพี่น้อง ซื้อไปคั่ว เรือนคำศรี ไปซื้อเอา ปลาปิ้ง อยากกินปิ้งปลาครับ ซื้อหน่อไม้ไปแกงบ่
เกียดหยังเกียดชาย
หน่อไม้เท่าใดหั่น
10,000 กีบน้ำมัน
เอาสองอัน กับ
กินเขียด เอาช่องบ่
โดย
เขียดก็มีกบก็มีเขียดก็มีกบก็มี
สิซื้อปิ้งปลา ปิ้งปลาหยังครับ
ปิ้งปลาโจก
ไม้เท่าใด
ไม้ละ30
ไม้ละ30
เลย ก็มีแต่30ปลาป่า
สองไม้50ได้บ่
บ่ได้
ได้เนาะ
ได้แต่60
อืม
เอาก้านนี่เด้อ เจ้าเอาก้านไหน ว่าเอาตัวใหม่ นี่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 ก้านนี่ ให้เห็นนี่ให้เห็นนี่
ไม้30 สองไม้60ไม้ประมาณ50 บาทครับพี่น้อง
สองอันเนาะ
โดย